ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> อ่ะ ก็วันนี้นะคะ กับเพื่อนรักเนาะ ก็จะมาให้ดูว่าเราสองคนให้ทายว่าอายุเท่าไหร่
15
สมองอยู่แล้ว <laughs>
<laughs>
จริงๆแล้วเราเพิ่ง18กันนะคะ นะใช่ไหม18หยกๆนะคะ
อ่า
ก็เรื่องของเรื่องนะ เรื่องของเรื่องเวลาเราไปไหนคนชอบทักเนาะ
ใช่ว่าเด็กแกถามว่าอายุเท่าไหร่ ให้ทายให้ทายให้ทายดีกว่า
ส่วนใหญ่คนก็จะทายว่าไม่เกิน25 จริงๆอะ45กันแล้วอ๋อไม่ใช่
อืม
<laughs> พูดเล่นนะจริงๆแล้ว
เกินไปนะอันนั้นก็เกินไปนะ
เกินไปหน้ามันไม่ไปตามคำพูดนะตอนนี้หน้ามันทรยศอายุไงแล้วเวลาไปไหนเนี่ยคนทักเราสองคนหรือว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งนะว่าเฮ้ยเด็กมากอันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้มโนนะคือชมจนแบบรู้แล้วว่าต้องชมว่าหน้าเด็กอันนี้เรื่องจริงคืออยากบอกว่าไอ้กว่าจะได้เด็กแบบเนี้ยเข้าใจคำว่าคนมีลูกแล้วป่ะ
อืม
อันนี้มีลูกแล้วกันคนละ 2-3 คนนะจ๊ะไม่ใช่แบบว่าเด็กเฟสไม่เคยมีแฟนไม่เคยมีลูกอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผ่านโศกเขาเรียกว่าผ่านศึกหรือโศกนาฏกรรมมาแล้ว แต่ก็สวยได้มันไม่ใช่ว่าแค่พึ่งมีดหมอศัลยกรรมโบท็อกฟิลเลอร์อะไรอย่างงี้เท่านั้นนะมันไม่ใช่มีแค่นั้นแต่ทุกๆอย่างเนี่ยมันต้องอยู่ที่ว่า เราดูแลตัวเองขนาดไหนนะกุ้งเนาะ
ใช่ใช่ ถ้าไม่ดูแลตัวเองมันก็แก่ไปตามวัย
ถูกฉะนั้นเนี่ย
ตามกาลเวลา
ใช่เราไม่ยอมนะเราไม่ยอมที่จะแก่ตายนะเรายอมสวยตายนะ
ใช่ ใช่
ถึงธรรมะธรรมโมทำบุญเนาะแต่ก็ยังอยากสวยเนาะ
อยากสวยใช่
ยังไม่ได้ตรัสรู้เนาะยังมีกิเลสเนาะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็อยากสวยอยากหล่อไปไหนก็อยากให้คนแบบ มองว่าเราโอเคดูดีเนาะไม่ได้ไปไหนแบบนี่มึงอายุเท่าไหร่กันนี้
อืมอายุเท่าไหร่เนี่ย
ป้านะเมื่อก่อนเราสองคนที่ไปไหนนี่คนที่แบบเมินนะ
ใช่ ป้า
ป้าจริงๆอันนี้จริงๆโมโหมากแกมีคนมาว่าฉันป้าอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าเรารุ่นน้องเขายังขอดูบัตรประชาชนเราแบบโอ้โหมันทำให้เราแบบจุดประกายว่าไม่ได้แล้วฉันต้องดูแลตัวเองนะ
ใช่ใช่
ก็เลยอยากบอกนะจ๊ะสาวๆหนุ่มๆคนไหนเนาะอยากจะได้เคล็ดลับหน้าเด็กดูดีผิวใสออร่าอะไรอย่างเงี้ยนะหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว
อืม
ก็ติดตามตอนต่อไปยังไม่บอกวันนี้ยังไม่ใช่งานขายวันนี้งานโปรย
แต่มันก็จะมีอยู่ตัวนึงนะทำให้ หน้าเด็กอะไรเงี้ย
มัน
<laughs>
มีแน่นอนแต่ยังไม่บอกวันนี้ไม่บอกวันนี้ว่าเมาท์มอยเฉยนะจ๊ะมาโปรยให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนาะถ้าเลือกที่จะดูแลตัวเองนะตั้งใจมุ่งมั่นนะว่าตัวเองจะดูดีขึ้นนะมันทำได้นะจ๊ะแต่ทุกอย่างก็ต้อง
แต่ไม่บอกแต่ไม่บอก ค่ะ นิดนึงลงทุนนิดนึง
นิดนึง ลงทุนนิดนึงไม่ใช่ไปนอนแบบว่า
เออแล้วทำไมไม่สวยไม่สวยมันไม่ได้
วันนี้อ่านดูเสียอยากมีส่วนร่วม
มา มีส่วนลดตลอด
<laughs> คือว่า
สวยจนหมาติดอ่ะ
<laughs> เฮ้ยคนเราบางคนบอกว่าขอสวยธรรมชาติว่าเดี๋ยวนี้หายากนะสวยธรรมชาตินะ
อ่า
กินอะไรที่มันดูสวยก็ทำไปเถอะอะไรที่ว่าเพิ่มให้ตัวเองสวยแล้วหล่อจนเราเกิดความมั่นใจแล้วก็ทำไปเถอะนะจ๊ะ
เกิดมาครั้งหนึ่งก็ขอสวยหน่อยนิดนึงเนาะ
ทั้งสวยและหล่อ